MP Variety สวัสดีค่ะ และแล้วก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบหก ซึ่งเป็นตอนจบแล้ว ราชเลขาจอมวายร้ายจะมีจุดจบยังไงเข้าไปฟังกันเลยค่ะ ราชเลขาฉวยจังหวะที่ฝ่าบาทประชวร ออกราชโองการปลอมจากพระเอกกับนางเอก ไม่พอยังคุมตัวพระมเหสีกับแอจิน ฐานให้การช่วยเหลือ พอพี่นางเอกรู้ว่าราชเลขาเป็นคนฆ่าพ่อ ก็ทำเป็นเข้มขึ้นมาทันที แต่นางเอกรู้นิสัยพี่ชายดี ปกติขี้ขลาดจะตาย จึงบอกว่าให้นั่งลง พี่บอกถ้าอย่างนั้นข้านั่งลงก็ได้ จากนั้นก็เล่าว่าก่อนที่พ่อจะตายดูแปลกกว่าทุกวัน อยู่ดีๆก็ฉีกบันทึกหน้าสุดท้าย นางเอกกับพระเอกเลยพากันไปหาเบาะแสที่วัดมังวอน จนไปเห็นคำว่าจันนาบีอยู่บนภาพวาด และมีบันทึกหน้าสุดท้ายสอดอยู่ในนั้น ในบันทึกเขียนว่ายาพิษของผู้ถอดความจาง มีสีเขียวแวววาวสว่างจับตา พระเอกนึกขึ้นได้ว่าถ้วยชาที่ฝ่าบาททรงใช้ เคลือบด้วยสีเขียวแบบนั้น อีกด้านหนึ่งราชเลขาขู่สนมขยองพิน ว่าถ้าเลือกสามีลูกก็จะตาย เพื่อบังคับให้นางวางยาฝ่าบาททีละน้อย เวลาสวรรคตจะได้ไม่เป็นที่สงสัย ก่อนจะป้อนยา นางกล่าวกับฝ่าบาทที่ไม่ได้สติ ว่าอย่าทรงอภัยให้หม่อมฉันเลย พระเอกต้องการจะเปิดเผยความจริง นางเอกคิดแผนต้องทำให้เรื่องแดงขึ้นมาก่อน จากนั้นก็ทำการบ่มเหล้าจำนวนมาก ขณะเดียวกันรัชทายาทก็ส่งจดหมายบอกว่าวันที่จะลงมือคือวันที่ ยี่สิบสี่ ยามบ่าย ลูกน้องคนสนิทปรึกษาอุนชิมว่าจะทำยังไงต่อ เพราะไม่นานราชเลขาก็จะรู้ว่าถูกหักหลัง อุนชิมบอกว่านางจะเป็นคนตัดขาดทุกอย่างเอง หลังออกไปแล้ววานิชิมก็ได้สติจึงยังไม่ทันได้พูดอะไรกับนางก่อน อุนชิมได้รำดาบในงานเลี้ยงที่เหล่าขุนนางจัดให้ราชเลขา จากนั้นก็ใช้ดาบจ่อคอ พร้อมบอกว่าวานิชิมคือลูกของเขา ลูกที่เป็นทาสรับใช้ทำงานให้เป็นสิบปี แต่กลับถูกฆ่าทิ้งเหมือนหมูเหมือนหมา ราชเลขาได้ยินเช่นนั้นก็มีอาการตกใจ แต่ก็หาสะเทือนใจไม่ อุนชิมจึงเงื้อดาบหมายปลิดชีพให้ตาย แต่วานิชิมเข้ามาคว้ามือซะก่อนราชเลขาเห็นคำว่าจันนาบี จึงถามว่านั่นอะไร เขาตอบไปว่าเป็นรอยที่แม่ให้ไว้ก่อนตาย ถ้าผู้เป็นพ่อเห็นจะจำได้และรู้ว่าเขาเป็นลูก แต่ราชเลขาไม่เชื่อ ไม่มีทางจะเป็นไปได้ หรือต่อให้เป็นจริง ก็เป็นแม่ที่ทิ้งเขาไป แถมทิ้งรอยน่าเกลียดนั้นไว้ให้อีก ไม่ใช่ความรักแต่อย่างใด วานิชิมเสียใจที่พ่อไม่ยอมรับ แล้วบอกว่าเขากับอุนชิมจะไปใช้ชีวิตร่วมกัน ไม่ต้องการอะไรอีก แต่แล้วก็มีขุนนางคนหนึ่งใช้ดาบแทงอุนชิม แต่วานิชิมเข้ามารับแทน อุนชิมสาปแช่งราชเลขา ต่อไปจะไม่เหลือใครอีก แล้วก็ฆ่าตัวตายตามชายคนรักไป นางเอกนำเหล้าไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านดื่ม แถมยังมีบ่อเหล้าขนาดใหญ่ จนแยกไม่ได้ว่าใครดื่มบ้างไม่ดื่มบ้าง ถ้าจะจับคงต้องจับคนทั้งเมือง ราชเลขาให้ไปจับแค่สามคนพอ เพื่อล่อให้นางเอกปรากฏตัว เมื่อจับชาวบ้านมาได้ก็จะประหารด้วยข้อหาแค่ว่าดื่มเหล้า ส่วนพระเอกนำทีมบุกเข้าไปในวัง ส่งสัญญาณบอกรัชทายาทว่าพวกเขามาถึงแล้ว รัชทายาทออกจากตำหนักแล้วให้พระเอกนำตราประทับไปให้พระมเหสี ส่วนตัวเองก็หนีไปกับแอจิน เป็นทางเดียวที่จะหยุดยั้งลุงของเขาได้ ไม่ให้ลุงลุแก่อำนาจเพราะมีหลานเป็นรัชทายาทอีกต่อไป ก่อนไปแอจินขอให้พระมเหสีช่วยปกป้องสนมคยองพิน ทำให้รัชทายาทประทับใจในตัวนางขึ้นมา ราชเลขาใช้ข้ออ้างคำสั่งห้ามสุราของฝ่าบาท จะประหารชาวบ้านที่จับมาสามคน นางเอกจึงปรากฏตัวให้เห็น จะฆ่าคนด้วยข้อหาที่ไม่เป็นธรรมไม่ได้ ถ้าจะฆ่าก็ต้องมาฆ่านาง เพราะเป็นคนที่แจกเหล้าให้ชาวบ้านดื่ม อีกอย่างคำสั่งห้ามสุราหาได้ทำเพื่อประชาชนไม่ แต่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์อย่างอื่น คำพูดของนางทำให้ชาวบ้านฮึดขึ้นมา จึงพากันปาก้อนหินใส่ บอกว่าพวกทหารทั้งหลายเมื่อคืนก็ดื่มเหล้าเหมือนกัน ราชเลขาไม่สนเดินหน้าจะสังหารนางเอก ทันใดนั้นก็มีเสียงเจ้ากรมสงครามตะโกนบอกว่าได้รับคำสั่งจากพระมเหสีให้จับกุมราชเลขา ราชเลขาไม่เชื่อว่าจะมีอำนาจสั่งการอะไรได้ เลยไปเข้าเฝ้าพระมเหสีด้วยตัวเองที่ท้องพระโรงพระมเหสียืนตระหง่านรวมถึงขุนนางคนอื่นๆ พระเอกนำถ้วยชาสีเขียวมาเป็นหลักฐานว่าราชเลขาเป็นคนวางยาพิษปรงพระชนฝ่าบาท ราชเลขาท้าถ้วยชาแบบนั้นจะไปยืนยันอะไรได้ ทันใดนั้นสนมขยองพิงก็ประคองฝ่าบาทเข้ามา แล้วบอกกับพี่ชายว่าจะให้เลือกระหว่างสามีกับลูกได้ยังไง อีกอย่างคงจะทนเห็นความชั่วร้ายของพี่ชายไม่ได้ในที่สุดราชเลขาก็ถูกปลดก่อนจะรับโทษตาย แต่ก็ยังไม่วายทวงบุญคุณที่ได้ครองราชย์มาถึงทุกวันนี้เป็นเพราะเขา พวกขุนนางทั้งหลายก็เช่นกัน คลุ้มคลั่งจะทำร้ายคนอื่น พระเอกต้องใช้ดาบฟันที่ขาถึงได้หมดฤทธิ์ รัชทายาทกับแอจินพากันไปหลบที่ศาลเจ้า ทรงตรัสกับนางว่าเราอยู่กันต่อแบบนี้อีกสักพักก็แล้วกัน แอจินดีใจมาก บอกอยู่นานๆก็ได้จากนั้นก็ซบไหล่ รัชทายาทยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ดูท่าว่าคงรักนางเข้าแล้วเหมือนกัน จากนั้นฝ่าบาทมีราชโองการยกเลิกคำสั่งห้ามสุรา นางเอกมีบทบาทสำคัญในการเปิดโปงราชเลขา จึงได้รับการอภัยโทษในสิ่งที่เคยทำมาทั้งหมด ก่อนพิธีประหารจะเริ่มขึ้น พระเอกนำบันทึกหน้าสุดท้ายของพ่อนางเอกไปให้ราชเลขา แม้จะเขียนบันทึกบอกความผิด แต่เมื่อพลิกอีกด้านกลับเป็นคำว่าเสียใจ ที่จะไม่มีสหายรักร่วมร่ำสุราอีก จะขจัดความกังวลนับร้อยปีไปได้ยังไง ราชเลขาอ่านแล้วสะเทือนใจมาก แต่ทุกอย่างก็สายเกินแก้ ในที่สุดก็ได้รับโทษตาย ชดใช้บาปที่ตัวเองก่อ หนึ่งปีผ่านไป พระมเหสีให้กำเนิดพระโอรส รัชทายาทสละตำแหน่งให้น้อง แล้วเดินทางไปที่ภูเขาคึมกังกับแอจิน ด้านฝ่าบาทพระพลานามัยมิสู้ดี องค์ชายน้อยก็ยังเด็ก พระมเหสีจึงเป็นผู้สำเร็จราชการแทน ส่วนพี่นางเอกก็ได้เป็นผู้ตรวจการ แต่ดันดื่มเหล้าในพิธีรับน้อง แล้วเผลอกระชากคอเสื้อซอกวอนเลยโดนเคืองเข้าให้ ด้วยความกลัวจะถูกไล่ออก จึงไปขอความช่วยเหลือจากผู้ช่วยวัง ให้ช่วยกันสร้างผลงาน ผู้ช่วยวังส่ายหน้าไม่เอาด้วย เพราะรู้สึกเข็ดตั้งแต่คราวพระเอกแล้ว ฝั่งชอนกึมก็ใช้เงินซื้อลำดับวงตระกูล จนได้เป็นชนชั้นสูง ชุนแกเลยไม่เรียกพระเอกว่าคุณชายอีก ปกติพระเอกก็เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างอยู่แล้ว เลยเกิดความไม่พอใจ ถ้าเป็นชนชั้นสูงได้ง่ายๆ ต่อไปคงได้เป็นกันทั้งเมือง นางเอกว่าเรื่องชนชั้นมันสำคัญที่ไหน ถ้าจะให้ดีเอาเรื่องนี้ไปถกกันตอนดื่มสุราจะดีกว่า จากนั้นก็สั่งเหล้าจากซังมกที่กำลังเข็นเข้ามา ขณะเดินมาเสิร์ฟก็ดันลื่นหัวกระแทกพื้น ความทรงจำกลับคืน เลยจำได้ว่านางเอกทำอะไรกับเขาบ้าง หลังวิ่งหนีซังมกพ้น พระเอกขอนางเอกแต่งงาน เพื่อให้นางเป็นอีกเสี้ยวพระจันทร์ที่จะเติมให้เต็มดวง นางเอกเล่นตัวบอกตัวเองไม่คู่ควร เพราะเขาอนาคตไกล แต่นางเคยเป็นอาชญากร พระเอกเปรียบเปรยว่าหากน้ำใสเกินไปก็ไม่มีปลา เลยเลือกที่จะเป็นคนใจกว้างที่โอบอุ้มความสกปรกและความแปดเปื้อนไว้ นางเอกงอนหาว่านางสกปรกหรือไง พระเอกว่าไม่ได้หมายความอย่างนั้น แล้วก็ยกเรื่องตัวอ่อนของจักจั่นเคยกินดินใต้พื้น แต่พอมันกลายเป็นจักจั่นก็จะกินแต่น้ำค้าง นางเอกก็ยังไม่พอใจ หาว่านางเป็นจักจั่น พระเอกเลยบอกไม่ว่าอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเขารักนาง รักมากจนไม่รู้จะทำยังไง และนี่ก็คือสิ่งที่นางเอกอยากได้ยิน จึงจูบพระเอกแทนคำตอบว่าโอเค แล้วบอกว่าช่างน่าสงสารจริง อุตส่าห์มีทางให้เลือกมากมาย แต่ก็ยังเลือกนาง แล้วทั้งสองก็จูบกันอย่างมีความสุข Moonshine ก็จบบริบูรณ์แล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าเรื่องใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ